กระโดดถีบเลยดิ
สู้
กวนเนี่ยโอ้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วอะ
เจ็บโอ้ย
เอาบายบายวัน
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ มึงจะตีแต่กูเนี่ย อุ้ย บอกว่าเจ็บ เดี๋ยวปักกีกหัวเนี่ย
จะได้ดี เดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแล้วไปอยู่แบบแบบลำบากลำบากอยู่บ้านนอกเลย
อืม อืม
ไม่ได้อยู่คอนโดแล้วจะกลับไปอยู่บ้านนอกลำบาก
โอ้ย ดูมัน โอ้ย ไอ้ลี โอ้ย
เละด้วย
โอ้ มือหักกู
โอ้ลำหนักมากลำหนักมาก
มือหักมือแหกมาแล้ว โอ้ย ไปเลย เดี๋ยวว่าตบหน้าแหกเลยกูเจ็บเนี่ย
อย่าเฮียทำไมเรา
แน่แน่แน่ แน่
ไปอยู่ในกรงเลยไปกูจะกินข้าวแล้วไป
นี่นี่
กวน
นี่ นี่เอาดิเอาดิ
กวนเลยค่ะ
เอาดิ
กวนเลย
เดี๋ยว เอาตบ ตบเลยนะทีนี้นะ เจ็บหมดแล้วเนี่ยกูเนี่ย สู้จริงๆเลย โอ้ย
เตะด้วย
โอ้ยยอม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 เจ็บ
มันโมโหไปแย่มันบ่อยมันโมโห
อืมอืม อืม อืม ตีกูเลย ดูมัน ดูมันสู้
ไม่เคลียร์ลูกไม่เคลียร์
มันสู้ มันสู้
ไม่เคลียร์ลูกไม่เคลียร์